สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับเค้กเพชรพันตราอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาตอบคำถามหนึ่งที่คนถามมาเยอะมากๆ แล้วก็สนใจ นั่นก็คือคำว่าเพชร CZ เพชรสังเคราะห์พวกนี้เนี่ยเหมือนคริสตัลหรือเปล่านะคะ เพราะว่าหลายๆคนนะคะ เคยเห็นแบรนด์คริสตัลระดับโลกอย่างพวก Swarovski ต่างๆเนี่ยก็เลยอยากจะรู้ว่าเอ๊ะมันเหมือนกันไหมนะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่เหมือนกันแล้วก็ต่างกันโดยสิ้นเชิงค่ะ จริงๆแล้วคริสตัลเนี่ยจะทำมาจากผลึกหนึ่งที่เป็นแก้วนะคะ ดังนั้นวิธีการหรือว่าการเจียระไนเนี่ยไม่สามารถทำได้เหมือนเพชร เนื่องจากว่ามันจะมีความอ่อนมีความนิ่มมากกว่า แล้วก็อาจจะแตกหักได้นะคะ ซึ่งคนที่ใช้ในส่วนของคริสตัลเนี่ยก็สามารถทำเครื่องประดับได้ แล้วก็ทำขึ้นรูปแบบอื่นเป็นรูปสัตว์ หรือว่าจะเป็นรูปลูกบอลหรือว่าจะเป็นรูปอะไรสวยนะคะ เป็นตุ๊กตา ตุ๊กตาดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถที่จะทำได้แล้วก็สวยงามกว่าตัว CZ ซึ่งความพิเศษของ CZ Cubic Zirconia Moisse หรือว่าเพชรสังเคราะห์เนี่ยเขาทำขึ้นมาเพื่อตอบสนองการใช้งานของเพชรโดยเฉพาะค่ะ แต่ว่าคริสตัลเนี่ยใช้งานได้หลากหลาย ทีนี้คำถามถัดมา อยากถามว่าแล้วคนทั่วไปหรือว่าช่างทั่วไปเนี่ยสามารถแยกคริสตัลกับเพชรได้ไหมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพชรแท้เพชรสังเคราะห์กับคริสตัลนะคะ สามารถแยก2อย่างนี้ได้ด้วยตาเปล่าค่ะ ก็จะไม่เหมือนกับเพชรสังเคราะห์ เพชรสังเคราะห์กับเพชรแท้เนี่ยอาจจะแยกกันได้ด้วยตาเปล่าไม่ได้ ต้องใช้เครื่องใช่ไหมคะ แต่ว่าคริสตัลนะคะ การเจียระไนนะคะ แล้วก็ความวาวสีเนี่ยก็จะแตกต่างจากเพชรสังเคราะห์โดยสิ้นเชิงเลยนะคะ ดังนั้นก็คือสามารถที่จะแยกออกมาได้ ทีนี้ข้อดีของคริสตัลนะคะ ก็คืออีกหนึ่งอย่างก็คือสามารถที่จะทำเป็นหลากหลายสีสันได้ไม่ว่าจะเป็นแดงเขียวม่วงเหมือนสีรุ้งเลยค่ะ แต่ส่วนใหญ่เพชรสังเคราะห์นะคะ จะทำสีเลียนแบบเพชรก็คือสีขาวสีใสเท่านั้นนะคะ ใครที่ชอบเกี่ยวกับเพชรหรือต้องการที่จะทำเครื่องประดับที่ทดแทนเพชรแท้นะคะ ให้แนะนำว่าโฟกัสไปที่เพชรสังเคราะห์หรือเพชร CZ ได้เลยค่ะ ส่วนใครที่ชอบทำเครื่องประดับตกแต่งนะคะ ใส่เครื่องประดับแฟชั่น หรือว่าใช้อุปกรณ์ตกแต่งบ้านให้ดูสวยงาม แล้วก็เน้นความแวววาวนะคะ คริสตัลก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่คนนิยมเหมือนกันนะคะ ส่วนคริสตัลดังๆเนี่ยก็คือจะเป็นคริสตัลของ Swarovski นะคะ ซึ่งเขาก็ส่งไปหลากหลายทั่วหลายๆแบรนด์ก็ใช้คริสตัลตัวนี้มาทำเครื่องประดับก็มีหลายๆเฟอร์นิเจอร์นะคะ ร้านเฟอร์นิเจอร์หรือว่าอุปกรณ์เสื้อผ้าหลายๆแบรนด์ก็ใช้ตัว Swarovski เหมือนกันค่ะ ดังนั้นเนี่ยคริสตัลกับเพชรนะคะ ก็มีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง วันนี้ก็คิดว่าน่าจะตอบคำถามให้หมดแล้วค่ะ ใครที่สนใจหรืออยากจะมีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเครื่องประดับจิวเวลรี่ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเค้กไว้ได้ทุกช่องทางนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ